คัลแลนบ๊ายบาย
เก็บตกโมเมนต์ประทับใจณสนามบินขอนแก่น กับวินาทีที่พี่จองโดนแม่จูดี้รวบค่ะ เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ทำให้ใจฟูสุดๆไปเลยค่ะ เป็นการแชร์จาก FC ณสนามบินขอนแก่นนะคะ ในวันที่ทั้ง 4 คนกำลังจะบินกลับกรุงเทพค่ะทุกคนค่ะ ก็จะมีโมเมนต์ที่ทั้ง 4 คนนะคะ ได้เจอ FC ค่ะ แล้วก็มีการถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มีการพูดคุยกันค่ะทุกคนค่ะ และแม้ว่าทั้ง 4 คนนะคะจะเดินเข้าประตูไปแล้วนั้นนะคะ FC ก็ยังยืนรอส่งจนลับตาเลยล่ะค่ะ แล้วคัลแลนพี่จองน้องแดนนะคะ ก็หันมาลา FC ก่อนจะเดินเข้าประตูไปนะคะ เป็นโมเมนต์ที่ใจฟูสุดๆไปเลย และอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ด้อมใจฟูเห็นจนชินตานะคะ ก็คือโมเมนต์ที่พี่จองจะโดนรวบตลอดเมื่อเจอ FC นะคะ ถ้าไปออกงานก็โดนพี่กาดรวบค่ะ แต่งานนี้นะคะไม่มีพี่กาดค่ะ คุณแม่จูดี้มาก็จัดการรวบเองเลยค่ะ เหมือนก็คงจะไม่ได้ไปไหนกันสักที
สนามบินทุกท่านเลยขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย น้องแดน พี่จอง พี่จอง บ๊ายบาย
หมอ
พี่จอง
อ่า ค่อยค่ะใน
โอเคค่ะ
ค่ะเพราะว่ายุ่งมากแต่จริงๆขอบคุณมากค่ะรอบจริงๆประทับใจมาก
ค่ะ
นี่เหรอครับอ่า
แค่นี้เนาะพี่ขอตัวก่อนเนาะ โอเคค่ะ
ขอบคุณ
มันไปทางไหนคะเข้าไหนอ่ะ
ทางนี้เลยค่ะ
โอเคค่ะเชิญค่ะ
แม่หนูนำให้ โอเค
อ่า ที่มาละ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอแล้วเนาะลูกโอเคครับ
อ่า
พี่จอง
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วลูกพอแล้วพอแล้วสวัสดีครับลูก ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะคะ
คัลแลนบ๊ายบาย